สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เข้าสวนอีกแล้ว มาทำอะไรนะคะ มาเที่ยวสวนเหมือนเดิม ก็เดี๋ยววันนี้มาคัดไม้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ แจ้งข่าวนิดนึง แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึง พรุ่งนี้นะคะ จะมีงานประกวดบอนสีนะคะ ที่สวนหลวงรเก้านะคะ สวนหลวงรเก้า อ่า ใครนะคะอยากไปเที่ยวชมงานนะคะ ก็มีงานอย่างอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะประกวดบอนสีเนาะ มีงานประกวดอย่างอื่นด้วย วันนี้เดี๋ยวมาแอบส่องดูไม้ก่อนนะคะ ว่าเราพอจะไปได้ไหมนะคะ ประเภทอะไรนะคะ <laughs> พรรณภามาส่องน้องๆนะคะ ธิดาพญาแลเนาะ เอ่อ ฟอร์มเขาก็อย่างว่าแหละ ฟอร์มเขาใบน้อยค่ะ หกเจ็ดแปด ต้นนี้แปด ต้นนี้แปดนะคะ แปดจะไปได้ไหม ต้นนี้ ก็จะมีประเภทนะคะ พรรณภาก็อยากเอาไปลงอยู่เนาะ ประเภทลูกไม้ใหม่นะคะ ลูกไม้ใหม่ ต้นนี้ มีปลีนะคะ ใบกำลังจะกลาง ถ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้อยู่ ทรงเขาหก หกใบ เจ็ดแปดก็เท่ากับปีก็เป็นเก้านะคะ เป็นเก้าสำหรับต้นนี้เนาะ เนี่ย เก้า ฟอร์มไม่ได้นะคะ ไม้อะฟอร์มไม่ได้ พรรณภาไม่ได้ขังเดี่ยวเนาะ เราเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยง เลี้ยงตู้ธรรมดาเขาก็จะไม่ได้ฟอร์มหน่อย อันเนี้ยก็จะมีปีมาอยู่ แต่ว่าใบก็ไปแล้วล่ะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยใบไปแล้วไม่ได้ทรงหรอก เดี๋ยวพรรณภาลองลองเลือกไม้ดูก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาเลือกเลือกไม้ดูว่าเผื่อต้นไหนที่แบบว่าเราจะพอไปได้บ้าง ลองลองนะคะ พรุ่งนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องธิดาพญาแลหน่อยนะคะ เดี๋ยวพรรณภาว่าจะหยิบต้นนี้ติดมือไปด้วย แต่ถ้าไปถึงที่นู่นแล้วนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ นะคะ เอ่ออะไรนะลูกไม้ใหม่ไม่จำกัดความสูงนะคะ ไม่จำกัดความสูง เขาไม่มีประเภทใบหอกนะคะ ใบไผ่มีแต่ไม่มีใบหอก ซึ่งซึ่งไม้ตัวนี้ก็น่าจะอยู่อยู่ประเภทใบหอก แต่ซึ่งเราไม่เขาไม่มี อันนี้ก็จะอยู่ที่หกเจ็ดใบ ต้นนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ค้ำใบนะคะ ใบเขาค่อนข้างที่จะ แข็งแรงอยู่นะคะ ใบหนาอยู่นะ อันนี้คือใบหนา ก้านใบก็อาจจะพอได้ แต่ก็ไม่ถึงว่าแข็งแรงมากนะคะ ไม่ได้แบบว่าก้านแข็งแรงมาก แต่ก็คือไม่ได้อ่อนแอ เนี่ยค่ะ ทรงใบเขาได้ ใบไม่ดกค่ะ ถ้าใบมีสักอีกสักหนึ่งใบสองใบนี้น่าลุ้นมากๆเลย มีโอกาสลุ้นมากๆเลย เดี๋ยวไปดูไม้ต้นอื่นก่อนค่ะ มาส่องตู้ใบไผ่ <laughs> คือประมาณประประเภทว่าเลี้ยงไม้ก็เลี้ยงไปอย่างนั้นแหละค่ะ ไม่ได้แบบว่าเลี้ยงแล้วเอ่ออยู่ในที่แบบว่าทรงประกวดฟอร์มประกวดอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเขาเป็นน่าจะสองต้นแล้วอะค่ะ น่าจะไม่ได้เนาะ ถ้าได้ก็จะต้องเป็นต้นเดี่ยวแบบนี้ค่ะ ต้นเดี่ยวแบบนี้ แต่อันนี้น้องก็ใบไม่ดกเนาะ เนี่ย ห้าหกเจ็ดแปด มีปีด้วย แต่ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ใบไผ่นี่เราไม่ได้เลย ไม่มีค่ะ มาดูดาราพรรณภานะคะ <laughs> ก็ขำๆนะคะเนาะ แบบว่าไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ เลี้ยงก็ยังไงอะ ไม่ได้อยู่ในฟอร์มประกวดเนาะ ถ้าจริงๆต้อง up เป็น ถ้าฟอร์มประกวดต้อง up เป็นเก้านิ้วไว้นะคะ ถ้าใครอยากสายประกวดเนาะ up เป็นเก้านิ้วไว้ แต่อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราตั้งแม่พันธุ์เฉยๆนะคะ แต่ก็ up ไปแค่แปดนิ้วเอง ทีนี้แปดนิ้วดู ฟอร์มไม้นะคะ ฟอร์มไม้เนาะ ต้นนี้นับใบแล้วนะคะ สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต้นนี้ก็สิบใบ มีปลีนะคะ มีปี ต้นนู้นก็มี แต่ว่าอาจจะชั้นเชิงอาจจะไม่ได้นะคะ แต่ต้นนี้ฟอร์มนี้สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าขาดอยู่ใบหนึ่ง ถ้าเกิดออกมาอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วมีหลอดมาแล้วมาฝั่งนี้นะคะ เขาจะได้ฟอร์มที่สวยมากเลย ซึ่งใบเบี้ยเขาเนาะ ไม่ทิ้งเลย ใบเบี้ยยังมีอยู่นะคะ วันนี้ภารกิจหาไม้นะคะ ไปประกวดนะคะ <laughs> หาไม้ไปประกวด อุ้ย อันนี้สวยค่ะ แต่ว่าขาดไปใบหนึ่ง เห็นไหมคะ เขาจะต้องมีสี่ใบ ชั้นนี้นะคะ แต่เขายังมาไม่ครบอ่ะ มาดูไม้ต้นนี้นะคะ เศรษฐีเงินล้านเนาะ เศรษฐีเงินล้านฟอร์มก็ได้อยู่นะ เนี่ย โอ้ ฟอร์มได้อยู่ ใบเบี้ยมีนะคะ ใบเบี้ยมี ใบนี้ ใบ ใบอย่างเงี้ยน่าจะไม่ได้ น่าจะต้องเอาออก เพราะว่าเหมือนตอนลุงเตี้ยค่ะ ก็จะโดนตัด ตัดคะแนนไปแล้วแถมมีปีด้วยนะคะ นี่ ปลีมีนะคะ อุ้ยต้นนี้ก็ได้ ฟอร์มได้ ทั้งหมดกี่ใบเนี่ย สี่ใบ ห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามใบ โอ้โห ฟอร์ม สิบสาม ใบนี้สวยมากๆนะคะ ถ้าฟอร์ม สิบสาม ใบนี้สวยมากๆเลย อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะคะ เศรษฐีปีชวดเนาะ อันนี้เป็นอะไรนะ อะไรสำราญสำราญสักอย่างนึง พรรณภาจำไม่ได้ ไม้นะคะ ไม้เยอะก็จริงนะคะ แต่ไม่ได้ฟอร์มเลย ฟอร์มไม่ได้นะคะ ไม่ได้ฟอร์มประกวดนะคะ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาว สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เจ้าสาวต้นแม่สองต้นนี้เป็นเจ้าสาวที่ป้ายแบบลึก แล้วก็สวยมากๆ เขียวชมพู เขียวชมพูเข้มนะคะ เจ้าสาว สวยมาก แต่ แต่ฟอร์มไม่ได้นะคะ ฟอร์มไม่ได้เนาะ ถ้า ถ้าเป็นระดับอาจารย์ก็คงจะ จะ จับแต่งเอาแหละเนาะ จับแต่งเอา แต่ว่าก็เราไม่ได้ค้ำใบไว้ตั้งแต่แรกค่ะ ฟอร์มเราอาจจะไม่ได้ มีประเภทนะคะ ด่างป้ายเนาะ มามีประเภทอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น ประเภทลูกไม้ ประเภทด่างป้าย ไม่ค้ำใบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำกัดความสูง ไม่จำกัดความสูงประมาณเนี้ย มีหลายรายการนะคะ แปดเก้ารายการสำหรับสมาคมเนาะ อันนี้เป็น สมาคมนะคะ เป็นผู้จัด สวยค่ะ อันนี้ใบอะไรไหม ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ เนี่ย ไม่แน่ใจ ทับทิมสุวรรณนะคะ น้องชื่อทับทิมสุวรรณ โอ้โห ใบนี้ใหญ่มากๆเลย สูงด้วย ทับทิมสุวรรณค่ะ ทับต้นอื่นหมดเลยอะค่ะ เนี่ย บดบังความสวยต้นอื่นหมดเลย ต้นนี้ก็แตกหน่อออกมานะคะ ก็ ฟอร์มประกวดก็ไม่ได้ ส่วนใหญ่ไม้ก็จะ ไม่ค่อยได้ฟอร์มประกวดทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นสีกาญจนา ก็ฟอร์ม ฟอร์มไม่ได้ จตุรเทพนะคะ บอนกาบก็ฟอร์มไม่ได้ อันนี้ก็เป็นฟอร์มใหญ่เก้งก้างไปหมดแล้วนะคะ เป็นไม้ที่ว่าโตเยอะมาก อันนี้มหาชัยก็ ไปแล้ว โตมาก ไหนมาดูตู้สีเลิกงามสิ สีเลิกงามสิฟอร์ม อย่างใบเนี้ยมีตำหนิอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ละเนี่ยอย่างนี้นะคะ ฟอร์มเขา อันนี้ฟอร์มเขาทรงตั้งดีนะ มีปีด้วยใบนี้นะคะ ไหนเนาะขอชมต้นนี้หน่อยสิ ขอชมต้นนี้หน่อย สามใบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกับ หลอดใหม่นะคะต้องค้ำใบถ้ามาอีกใบหนึ่งแล้วเขาต้องกางมาฝั่งนี้นะคะก็ต้องสวยมากๆสำหรับต้นนี้เนาะ อันนี้เป็นไม้ที่พรรณภาคัดไปนะคะ เดี๋ยว ฝากเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้พรรณภาด้วยนะคะนี่ <laughs> สองต้นอันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ เอาไปให้อาจารย์ปิดาค่ะ ไผ่สามเกาะ แต่ต้นเนี้ยคิดดูก่อนแต่เฮียบอกไม่น่านะไม่น่าเอาไปแต่ว่าก็ที่สุดแล้วค่ะ <laughs> สวยสุดในสวน ก็สำหรับวันนี้นะคะก็พรรณภามาเก็บไม้แล้วก็ปลูกไม้เพิ่มนะคะก็มาอัปเดตที่สวนนิดหน่อยนะคะให้ชมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้พรรณภาอาจจะไลฟ์สดในการเอ่อ ในการประกวดบอนสีนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะก็จะไปถึงให้ถึงก่อนห้าโมงนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่จะไปประกวดไม้นะคะต้องไปแต่เช้าหน่อยนะคะแล้วก็ เอ่อเวลาส่งไม้เนี่ยไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ <laughs> สำหรับใครที่จะไปเนาะ <laughs> อันนี้พรรณภาให้เห็นหน้าตาไม้พรรณภาแล้วนะคะ ให้เห็นอีกรอบนะคะประเภทลูกไม้ใหม่นะคะอันนี้ของพรรณภาเนาะเราลงประเภทลูกไม้ใหม่นะคะเอาไปให้น้องลงสนามดูเล่นๆนะคะ